สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับผมเพิ่งตื่นพี่น้องนะครับผม กำลังตื่น <laughs> เดินทางเข้าบ้านพักครับผม มื้อวานนี่ มื้อวานก็มื้อก่อนนะครับสองมื้อ แจกซองพี่น้อง เดินทางแจกซอง แจกซองตอนตะหมู่ตะพวกไกลๆหมู่สนิทนะพี่น้อง กับพี่กับน้องเราพี่เราน้องในบ้านนะครับผม งานบวชแล้วก็ เอากระดูกพ่อเขาทาดพร้อมพี่น้องนะครับผมไก่แล้วจอมือแล้วก็ยากนะครับผมปกติก็เดินทางเข้าบ้านพักหมู่บ้านแล้วพี่น้อง แต่ก็ได้แจ้งบอสไว้แล้วล่ะว่าเขามื้อนี้นะครับผม ว่าหมู่บ้านนี่ก็ แจกกันน้ำหมู่สายตะกี้รถแห่นำกันเนาะหมู่พวก หมู่สายรถแห่รถหยัง หมู่สนิทหมู่เลี้ยงนำกันประมาณนี้นะพี่น้องแจกเพิ่น แจกแล้วก็ไปส่วนหนึ่งนะครับผม นี่เอาซองนี่ครับ อันนี้ก็ไปแจกในบ้านพักพี่น้องครับผม แจกในบ้านพัก มื้อนี้แหละพี่น้องนะครับผม แล้วก็มื้ออื่นก็สิเป็นนาริตะหลายครั้งที่30นะครับผม เราเจอกันความม่วนความซื่นคือเก่าพี่น้องแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านมา เฮ็ดเตรียมงานให้มันแล้วพี่น้องนะครับผม เพราะว่ายังบ่ทันแล้วดีเลยเพราะว่างานบวชน้องก็ต้อง เตรียมการโดนเติบอยู่นั่นแหละนะครับ กลับมาเราก็จะได้เตรียมกองบุญกองหยังพร้อมนะครับผมกองบุญพอเฮ็ดกองน้อยๆแต่ว่ากองบวชพร้อมนะครับพี่น้อง บวชใส่กระดูกพ่อไว้ง่ายซะไป เอาพ่อเขาถาดพร้อมนะครับผมเฮ็ดถาดให้ผู้เฒ่าพร้อมนะครับผม เดี๋ยวกลับมาจะไปถ่ายเบิ่งถาดถาดที่เฮ็ดให้พ่อดอกพี่น้อง ราคา 17,000 นะครับผมเป็น ตอนเราเป็นคนอยู่ก็บ่ได้ตอบแทนอิหยังเรา นี่ถือว่าเฮ็ดบ้านให้เราหลังใหม่เนาะพี่น้องให้อยู่หลังใหม่ บวชให้เราพร้อมบวชให้เจ้าของพร้อมพุ่นล่ะพี่น้อง บวช นี่ล่ะแก้บนนั่นล่ะพี่น้องว่าย่างได้บ่ได้นั่นล่ะ นะครับเฮ็ด ตามผู้เฒ่าไปนะครับ บวชแล้วก็แล้วนะครับ อันนี้ก็ไปขออนุญาตไว้แล้วพี่น้องขออนุญาตใช้เสียงใช้อะไรนะครับผม ขออนุญาตทางอำเภอเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้เก็บไว้ตรงนี้ก็ได้ ขออนุญาตทางอำเภอแล้วเรียบร้อยนะครับผม เมื่อวานนี่ไปขออนุญาตทางอำเภอไปเอาซองเมื่อก่อนขออนุญาตทางอำเภอเรียบร้อย เอาซองเอาหยังเนาะพี่น้อง บวชให้เจ้ากรรมนายเวร พวกเจ้ากรรมนายเวรพวก สัมภเวสี <laughs> ทั้งมีตัวตนและไม่มีตัวตนนะครับผม นะครับผม กำหนดการก็พี่น้องหลายคนก็จะฮู้แล้วเนาะแล้วก็ขอบคุณทางด้าน FC ที่ส่งเหรียญเด้อพี่น้องครับผมเหรียญโปรยทานนะครับผม2 3 4คนแล้วนะผมที่มันจะส่งมาให้นะครับผมสำหรับเหรียญโปรยทานเพื่อที่ร่วมบุญน้ำพี่น้อง ไปเดินทางเข้าบ้านพักพี่น้องครับผมเจอกันบ้านพัก นะครับ ถึงแล้วพี่น้อง <coughs> แล้วผู้ใดนั่งอยู่ครัวบ่ดิ โอ้ยบ่าย 2พอดีครับ บ่าย 2 13 นาทีนะครับ <laughs> มาฮอดจอดถึง นี่เราจะหนุ่ม อาจารย์ต่ำพี่น้องหน้ากระจุกขึ้นมาหลายเถอะ แต่แมง คิดว่าไปแจกซองมาขึ้นแมงหลาย สองไลน์มันไทย ลงรถกันพี่น้อง ใครอยู่บ้านพักบ้าง นี่ครบเบิดแล้วนะพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนมันกระสอบนะครับ อยู่ครบเบิดแล้ว ลงก่อนหาคนเก็บของหน่อยพี่น้อง หาคนยกกระตาผ่าเข้าไปกัน โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับผมด้านล่าง ทางผลเป็นจานตัวแท้เพิ่นกำลังกินเขาวพี่น้องนะ เดี๋ยวไปกินเขาน้ำเพิ่นพี่น้อง
อุตส่าห์ลงคลิปไปเด้ชั่วโมงหนึ่งมีคนเบิ่งตั้งว่า20
เอ้ย
ค่อย ลงคลิปในรอบ หลายเดือนเนี่ย
สวัสดีครับนะผมเจอกับอาจารย์นะน้องเต้ยรังสิมัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับคุณ <laughs> น้องเต้าแก้ม เมื่อวานนี่พิมพ์ผิดที่โพสต์น่ะไม่ได้พิมพ์ข่อยบอกออกไหมอาจารย์นะ
นะข่อยหูอยู่
มันบอก
เจ้าบ่พิมพ์แท้
วันนี้ข่อยโพสต์ไปแล้วอาจารย์เต้ยเขาทักไอ้แคปไอ้คอมเมนต์ไปเขาไปสงสัยเขาไปเบิ้ง
นาฬิกาอะไร
นาฬิกา บ่ข่อยบอกออกนะนาฬิกาไลฟ์ครั้งที่ 32
เออข่อยเห็นแล้วข่อยบ่ปากสุพยินดีว่าออกคักๆเลยว่า
ขึ้นวันนี้เขาไม่ได้เบิ้งไม่ได้ทวนวันนี้เขาไปแก้ไขไม่แต่ว่าชั่วโมงหนึ่งแล้ว <laughs> ก็เป็นนาฬิตาไหล ยังสงสัยอยู่ว่ะ โอ้ รอบนี้ไม่ได้ของฝากเลยพี่น้องครับผมยากเลยเด้อันนี้ของไผ่นี่
แม่มี มันไปมันมา
รอบนี้ไม่ได้ของฝากพี่น้องครับ ฝากคนแต่รอบก่อนครับพี่น้องแต่มาขอนแก่นผมเอาข้าวสารมาฝากเพิ่นใส่พวกข้าวสารเขาไม่ผู้เฒ่าสีอยู่ โอ้นี่เด้นี่เด้ นี่เด้
มันกินอยู่ใช้อยู่
เขาเป็นข้าวเจ้าครับข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ เงียบใช่ปะ
ถ้าลงไปข้างล่างเลย
ผู้ใด
มึงห้องแอร์
อ๋อเขานั่งนอนทำไม
มันสิไปนอนอยู่จังหน่อยนี่
โอ้กับข้าวพี่น้อง ขาหมูครับ โอ้นี่ต้มไก่ตัวนี้ อ้าวกินข้าวเราติดจ้ะนะ
กินแล้วเด้
ยังกิน
ข้าวผัด
โอ้ข้าวผัด นี่ ไม่คว้าสงสัยไปตลาดแล้วพี่น้อง
ว่าเดี๋ยวนี้นะมันไปแล้ว
อ๋อไปแล้วมั้งนี่ นี่ข้าวผัดนะครับผมข้าวผัดต้มไก่ อันนี้เป็นต้มยำไก่หรือเปล่า ต้มยำไก่ กินอะไรดีเด้
เรียบร้อยแล้ว
เต้าแก้ม เดี๋ยวคุณละพี่น้อง จบคลิปนี้แล้วค่อยไป เตรียมกินข้าวกินน้ำนะครับ กินข้าวครับพี่น้อง ต้มยำไก่ ข้าวผัด อย่าลืมอย่างนี้
นำเบอร์ไหนดิ
เดี๋ยวสู่เขา อาจารย์ณเขียนซองให้พี่น้อง อาจารย์กฤษณะเขียนซองให้บ้านพักเขานะครับผม เรียนเชิญทีมงานทุกท่านนะผมไป ร่วมงานอุปสมบทของ ผมเองนี่นะครับ <laughs> คนขาไปคือน้องเต้ยนี่พี่น้อง น้องชายผมไปบ่ได้ คนนี้แหละจีให้ผมจี้คอเข้าโบสถ์
คอยบอเด้อ คอยเอาหลายคนเหรอวะ
<laughs> ในบุญได้ล่ะ
เออก็ได้อยู่เมื่อย เอ้าเขียนผิดว่ะนี่
อหย่าง
เนี่ยอันดับสองเดียว
ขาออกมาแก้เลยขาออกเลย
สวัสดีครับนายห้าง
โอ้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันนั้นเจอกันนาฬิกาอะไรเด้อครับเด้อ
หน้าหางหนูบ่
นายห้างหนู
<laughs> นาฬิกาโอ้ยคอยปะเบ้าเอาแม่
เขียนชื่อเขียนชื่อ
<laughs> โอ้ยแก้ไขแล้ว
เจอกันนาฬิกาอะไร
นาฬิกา
เต้ยหัว
ดีนะผมจะคอมเมนต์ไปบอกกันอยู่ อหย่างนะอหย่างนาฬิกานะคอยงงก็ได้ยังคอยงงก็ได้เต้
นาฬิกาบ่
เออเอ้เจ้าแคปมาให้ไปขอเขาเป้าเขาไปแก้ไข <laughs> โอ้ยคอยวันนี้ว่าออกมันบ่ตรงอีหลีคือจันนาวายอีหลี
บ่ตรง
แค่หนาซ้องครับพี่น้อง บอกบุญนะครับผมงานบวชนะครับผมทุกคนเลย
ทุกคนเลยครับ
จานแมวเป้าโง่โง่
จานเอิร์ดเลยดิ
เอาแล้ว
แกกินเอา
ต้มมาม่าไป
ยายทวดโทรหาข่อยบางนึงให้ไปเอาหนูบอกไงเลยเออกินบ่คันกินเพิ่นให้ขึ้นไปเอาเลย
อยู่ไสล่ะ
อยู่นี่ขึ้นนี่ไปหาเราอยู่นี่เราโทรหาข่อยเมื่อกี้
บอกก็จะเดี๋ยวผมจะ
อุ้ยกับเราโทรมาเมื่อกี้บอกว่าไอ้นิ้งไม่ว่าเอาหนูไปขวามาสั่นจบ ไป <laughs> ไอ้ทวดโทรหาพี่น้องเมื่อกี้ครับว่ามาหอดเราบอกมาล่ามเราว่ะ เราโทรน้ำแต่มื้อเช้านี่พี่น้อง <laughs> ถ้าประมาณ6 โมงผมไม่ได้รับ มาหอดเราแล้วโทรหา ฮะ ไปอยู่ตรงไหนมา เดี๋ยว เขากันไปทำ แล้วว่าต้องขึ้นเอาหนูไปเฮ็ดเด้อประสันว่า
เอาเลย
แต่ก็จวดไม่ได้พี่น้องแต่ก็จวดมา
หิว นี่จ้า
แม่ต้อย
ยัง
น้ำต้มซุปหมู
นี่ตีลูกซ้ายสองนี่มันมาเนี่ย
ได้อยู่สองหม้อสอง
แม่ต้อยแม่เตี้ยมาแล้วนะครับ
ยังอยู่เอาต้มน้ำ
<laughs>
ยกขึ้นยกขึ้นแม่จะคืนให้
มาถึงแล้วนี่ก็นักดนตรีจานตั้มมาหากินข้าวอยู่พี่น้อง
คืนคือหมด กินพะนะ
เนาะไว้กินข้าว จานละสองจับๆกันพี่น้อง กินเบิ่นหมู่เอิ้นพวกแท้
เมื่อแล้วครับเมื่อแล้วครับ
<laughs> เอิ้นหมู่เอิ้นพวกเลย
หิวหิว
โอ้แม่ ใส่หนูแซ่แล้วติ
ใช่แล้วครับหมูแรงพัดหนูต่อครับ
มีแรงผัวหนูพี่น้องเอ้ยจะถวดจงเอาหนูไปให้ แล้วมาเห็นซื้อมาดูหลายแล้ว มีคนเอามาให้เราล่ะบางทรงเราจงไว้ให้ โทรน้ำสองเสียบนให้ไปเอา ส่วนแม่เตี้ยจัดการกล้วยอีกแล้วพี่น้อง คนลงที่เทศยังนั่นน่ะ
ครับผมกำลัง ต้มมาม่าครับ
ต้มมาม่า กินต้มมาม่านะครับผม
ไม่อยากอาหาร
<laughs> ไม่อยากอาหาร เตรียมตัวนะครับผมพี่น้องตอนนี้ซ้อมหมดสีแรงๆหมดแล้วที่ส่งนะครับ พักผ่อนจากคราว ตอนนี้3 โมง 3 โมงพอดีนะครับ ส่งท้ายคลิปนี้นะผมพี่น้องขอบคุณสุภูสุคนทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ก็เป็นการติดตามทินกร ชาแนลผมและทีมงานสุภูสุคนเด้อนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สักนี้สวัสดีครับ
เอาลูกเอาออกไปแค่โลดเด้อ